หน้าท้องตึงเป๊ะนะคะ ได้ส่วนแขนได้ส่วนขาของเฮานะคะ พร้อมเสร็จอยู่ในหม่องตัวนี้เด้อค่ะเด้อ เดินนะคะอ้อมๆบริเวณกว้างขวางหกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยายนาบียาบาตันจ้า มาออกกำลังกายเหมือนเดิม ทักทายเพื่อนๆยามเช้าวันอังคารค่ะ เพื่อนๆจ้า หกมาบ้านเกิดเจ้าของพี่น้องบ้านเกิดอยู่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ บ้านพ่อบ้านแม่ นะคะ มาบ้านเกิดเจ้าของพี่น้องบ้านเกิดอยู่อำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ บ้านพ่อบ้านแม่ นะคะ แม่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามประเพณีของหมู่บ้านเราแต่ละ ภาคแต่ละจังหวัดแต่ละทีเนาะค่ะเบิ่งนาทีก่อนนะคะ เพราะว่า ก็เฮ็ดสามนาทีขึ้นไปก็บ่อยากให้มันเลยสามนาทีหลายเนาะค่ะ อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้านายกันเด้อเพื่อนๆค่ะเบิ่งนาทีก่อนนะคะ เพราะว่า ก็เฮ็ดสามนาทีขึ้นไปก็บ่อยากให้มันเลยสามนาทีหลายเนาะค่ะ อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้านายกันเด้อเพื่อนๆค่ะเอ้ย บ่ต้องไปออกหลายค่ะ เพราะว่า สูงวัย <laughs> วัยสูงวัยแล้ว เดี๋ยวยานาบีเบิ่งก่อน ตอบคอมเมนต์ตามตามคลิปที่เพื่อนๆทำนะคะ ลมลื่นสวยงามบรรยากาศดีค่ะยามเช้ายามแลงนะคะเด้อ ออกกำลังกายมือละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ยเท่าใหญ่จนเฒ่า มาบังสกุลหาพ่อหาแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ มาทุกๆปีพี่น้องโฮมกันค่ะ เอ้ย บ่ต้องไปออกหลายค่ะ เพราะว่า สูงวัย <laughs> วัยสูงวัยแล้ว เดี๋ยวยานาบีเบิ่งก่อน หน้าท้องตึงเป๊ะนะคะ ได้ส่วนแขนได้ส่วนขาของเฮานะคะ พร้อมเสร็จอยู่ในหม่องตัวนี้เด้อค่ะเด้อ เครื่องออกกำลังกายนะคะ ยายนาบีกับมาบ้านออกพรรษาค่ะ มาทุกปี มาตั้งแต่น้อยแม่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามประเพณีของหมู่บ้านเราแต่ละ ภาคแต่ละจังหวัดแต่ละทีเนาะค่ะเช่นเคยแต่เปลี่ยนสถานที่นะคะ วันนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานยายนบีเดินทางมาจาก อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะหกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยายนาบียาบาตันจ้า มาออกกำลังกายเหมือนเดิม เงียบสงบน้ำค่ะ อยู่หนาที่ว่าการอำเภอเนี่ยแหละค่ะ จะมีบริเวณออกกำลังกายเนาะ นะคะ นาทีก่อนนะคะ เพราะว่า ก็เฮ็ดสามนาทีขึ้นไปก็บ่อยากให้มันเลยสามนาทีหลายเนาะค่ะ อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้านายกันเด้อเพื่อนๆค่ะ ตอบคอมเมนต์ตามตามคลิปที่เพื่อนๆทำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีการตอบคอมเมนต์ที่ดีเนาะค่ะ หกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยายนาบียาบาตันจ้า มาออกกำลังกายเหมือนเดิมหกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยายนาบียาบาตันจ้า มาออกกำลังกายเหมือนเดิม เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เข้าไป ให้กำลังใจทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ทักทายเพื่อนๆยามเช้าวันอังคารค่ะ เพื่อนๆจ้า หก ตอบคอมเมนต์ตามตามคลิปที่เพื่อนๆทำนะคะ เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เข้าไป ให้กำลังใจทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮาเฮ็ดออกกำลังกายเนาะค่ะ ตัวช่วยตัวช่วย ถ้าเฮาบ่เล่นตัวนี้ก็ตัวช่วยกับ วิ่งเบิ่งนาทีก่อนนะคะ เพราะว่า ก็เฮ็ดสามนาทีขึ้นไปก็บ่อยากให้มันเลยสามนาทีหลายเนาะค่ะ อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้านายกันเด้อเพื่อนๆค่ะ เดินนะคะอ้อมๆบริเวณกว้างขวาง ตอบคอมเมนต์ตามตามคลิปที่เพื่อนๆทำนะคะ เอ้ย บ่ต้องไปออกหลายค่ะ เพราะว่า สูงวัย <laughs> วัยสูงวัยแล้ว เดี๋ยวยานาบีเบิ่งก่อน มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮาเฮ็ดออกกำลังกายเนาะค่ะ ตัวช่วยตัวช่วย ถ้าเฮาบ่เล่นตัวนี้ก็ตัวช่วยกับ วิ่งพี่น้องมาตอนกัน ผู้ใดอยู่หม้องใดก็มา มาโฮมกันมาบังสกุลหาพ่อหาแม่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามประเพณีของหมู่บ้านเราแต่ละ ภาคแต่ละจังหวัดแต่ละทีเนาะค่ะ โอ้ย ได้เหงื่อมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้เหงื่อเยอะเลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เบิ่งคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี มีการตอบคอมเมนต์ที่ดีเนาะค่ะ เครื่องออกกำลังกายนะคะ ยายนบีกับมาบ้านออกพรรษาค่ะ มาทุกปี มาตั้งแต่เครื่องออกกำลังกายนะคะ ยายนบีกับมาบ้านออกพรรษาค่ะ มาทุกปี มาตั้งแต่น้อยพี่น้องมาตอนกัน ผู้ใดอยู่เมืองใดก็มา มาโฮมกันมาบังสกุลหาพ่อหา เคยแต่เปลี่ยนสถานที่นะคะ วันนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานยายนบีเดินทางมาจาก อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ทักทายเพื่อนๆยามเช้าวันอังคารค่ะ เพื่อนๆจ้า หกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยายนบียาบาตันจ้า มาออกกำลังกายเหมือนเดิม มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เฮาเฮ็ดออกกำลังกายเนาะค่ะ ตัวช่วยตัวช่วย ถ้าเฮาบ่เล่นตัวนี้ก็ตัวช่วยกับ วิ่ง ลมลื่นสวยงามบรรยากาศดีค่ะยามเช้ายามแลงนะคะเด้อ ออกกำลังกายมือละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องมาตอนกัน ผู้ใดอยู่เมืองใดก็มา มาโฮมกันมาบังสกุลหาพ่อหา มาบ้านเกิดเจ้าของพี่น้องบ้านเกิดอยู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ บ้านพ่อบ้านแม่ นะคะพี่น้องมาตอนกัน ผู้ใดอยู่เมืองใดก็มา มาโฮมกันมาบังสกุลหาพ่อหาหกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยายนบียาบาตันจ้า มาออกกำลังกายเหมือนเดิม ลมลื่นสวยงามบรรยากาศดีค่ะยามเช้ายามแลงนะคะเด้อ ออกกำลังกายมือละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนาทีก่อนนะคะ เพราะว่า ก็เฮ็ดสามนาทีขึ้นไปก็บ่อยากให้มันเลยสามนาทีหลายเนาะค่ะ อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้านายกันเด้อเพื่อนๆค่ะเบิ่งนาทีก่อนนะคะ เพราะว่า ก็เฮ็ดสามนาทีขึ้นไปก็บ่อยากให้มันเลยสามนาทีหลายเนาะค่ะ อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้านายกันเด้อเพื่อนๆค่ะ ออกกำลังกายตัวนี้ก็ได้หลาย ได้ได้ทุกส่วนของร่างกายเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ ได้นวดได้นวดหลังพร้อมนะคะ หกโมงครึ่งพี่น้อง บรรยากาศดีดี ยายนบียาบาตันจ้า มาออกกำลังกายเหมือนเดิม ลมลื่นสวยงามบรรยากาศดีค่ะยามเช้ายามแลงนะคะเด้อ ออกกำลังกายมือละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ยแม่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามประเพณีของหมู่บ้านเราแต่ละ ภาคแต่ละจังหวัดแต่ละทีเนาะค่ะ เครื่องออกกำลังกายนะคะ ยายนบีกับมาบ้านออกพรรษาค่ะ มาทุกปี มาตั้งแต่น้อย โอ้ย ได้เหงื่อมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ได้เหงื่อเยอะเลย แม่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามประเพณีของหมู่บ้านเราแต่ละภาคแต่ละจังหวัดแต่ละทีเนาะค่ะ ออกกำลังกายตัวนี้ก็ได้หลาย ได้ได้ทุกส่วนของร่างกายเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ ได้นวดได้นวดหลังพร้อมนะคะหน่อยเท่าใหญ่จนเฒ่า มาบังสกุลหาพ่อหาแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ มาทุกๆปีพี่น้องโฮมกันค่ะ พี่น้องมาต้อนกัน ผู้ใดอยู่หม่องใดก็มา มาโฮมกันมาบังสกุลหาพ่อหาเดินนะคะอ้อมๆบริเวณกว้างขวางเช่นเคยแต่เปลี่ยนสถานที่นะคะ วันนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานยายนบีเดินทางมาจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ